ท่านทั้งหลาย ผมนั่งอยู่ตรงนี้เป็นพี่เลี้ยงเป็นกัลยาณมิตรเป็นแบบเป็นอย่าง ขาผมสองข้างนี้ หัก กระดูกทะลักออกข้างนอก ตั้งแต่ตอนเล็กๆขาขวา โตมาขาซ้ายรถคว่ำ ขาหัก ท่านทั้งหลายขาดีกว่าผม ในท้องผมไม่มีม้ามตัดทิ้งแล้วมีแต่บาดแต่แผล สะบักสะบอม ชอกช้ำทั้งหมดร่างกายนี่ แต่ผมมานั่งเป็นเพื่อนท่านอยู่ได้ตลอดเวลาทีละชั่วโมงสองชั่วโมงไม่ได้พลิกไปไหน นี่มันเกิดมาจากอะไร เกิดมาจากภวิตัตตะภวิตัตโต ภาษาพระพุทธเจ้าท่านบอกภวิตัตโต ฝึกตน และพระองค์ทรงตรัสว่ามนุษย์ทั้งหลาย ผู้ปรารถนาบุญ จะพึงบูชา สิ่งทั้งหลายสิ่งอื่นทั่วไปในโลกนี้ ตลอดกาลเวลา100 ปีสิ้นทรัพย์เดือนละ 1,000 1,000 ยังไม่เท่าได้บุญเท่ากับการบูชาผู้ฝึกตนแม้เพียงครั้งเดียวคนเดียว นั่น ท่านมองเห็นคุณค่านี้มากจึงเชิดชูคำนี้ขึ้นมาว่า มาเสมาเสสหัสสานิ โยยะเชทะสตังสมัง เอกันจะภวิตัตตานัง จำให้ดีนะครับว่าภวิตัตตานัง เอกันจะภวิตัตตานังมุหุตตัมปิปูชเย ซาเยวะปูชดาเสโยยันเยวสะสตังสมังสตังโหตัง ผู้ที่ปรารถนาบุญ มุ่งบุญ จะพึงกระทำการบูชา สิ่งอื่น อย่างเราอื่นบุคคลอื่น โดยกระทำอย่างนั้นติดต่อกันสม่ำเสมอสตังสมัง สม่ำเสมอตลอดเวลา100 ปี มาเสมาเสสหัสสานิโยยะเชทะสตังสมัง แต่ละหนึ่งเดือนแต่ละหนึ่งเดือนในเดือนหนึ่งในเดือนหนึ่งสิ้นทรัพย์เดือนละ 1,000 เดือนละ 1,000 คำพูดสมัยนั้น 1,000 น่าจะเป็นราคาเป็นล้านอย่างทุกวันนี้ พันกหาปณะ พันรูปิยะ กระทำอย่างสม่ำเสมอสิ้นทรัพย์ ตลอดกาลเดือนละ 1,000 1,000 ตลอดกาล100 ปี เอกันจะภวิตัตตานังมุหุตันปิปูชเย ซาเยวะปูชนาเสโยยังเยวสะสตังหุตัง การบูชาเช่นนั้น ไม่ได้ผลเท่ากับครั้งเดียว ที่บูชาบุคคลผู้ฝึกตนดีแล้ว ประเสริฐกว่ามีคำว่าเสยโยนะ เสยโยนั้นแปลว่าดีกว่าประเสริฐกว่า ญาติโยมทั้งหลาย มาบูชาเราตอนเช้า ด้วยข้าวน้ำโภชนะอาหาร เขาจะได้บุญผ้าหากเราตั้งใจฝึกตั้งใจประพฤติตั้งใจปฏิบัติตั้งใจฝึกหัดตนเองพัฒนาตน พาหุ อัต เรียกว่าภวิตตาภวิตตานัง เขาจะได้บุญมิฉะนั้น เราจะเป็นบุคคลที่ โมคังลัทธปินตังพุนเชติบริโภคก้อนข้าวของชาวแว่นแคว้นอย่างเป็นมันเปล่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยจากต่อเขา เรามีแต่จะได้โทษอีกด้วย การที่เรามาฝึกมาหัดมาพัฒนา มาอบรมมาฝึกฝนตน จะเป็นการส่งเสริม ให้โลกนี้เจริญด้วยบุญ ด้วยคุณงามความดีเจริญงอกงามขึ้นมา จะต้องมาทำความเข้าใจว่า เราทำได้ไม่เหลือวิสัย เป็นไปได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเป็นอัมพาตพานั่งดึกๆเดินๆ